หืม
เพชรแกล้งก่อน
อ๋อเพชรแกล้งก่อนไหนไหนขึ้นมา
เพชรเอาเพชรเอาเสื้อ
ลุกขึ้นมานะ
ฮัลโหลจื้อชือ
มา
อ๋อเดี๋ยวพ่อพ่อสัมภาษณ์ก่อน
อืม
พ่อสอบสวนก่อน น้องเพชรน้องเพชรกัดพี่พลอยทำไม โอ้พลอย พี่พลอยกัดน้องเพชรทำไมหืมกัดทำไมลูกน้องเพชรไป
แม่ใครช่วยหนูน่ะ
น้องเพชรไปแกล้งพี่พลอยเหรอ แกล้งทำไม หนูอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ หนูอย่าแกล้งกันเข้าใจไหม
หนูหนูหนีบผม
หนูหยิบผมไม่เฉยเหรอ หนูต้องอย่าแกล้งกัน แล้วก็น้องพลอยตัวเอง ตัวเองเป็นพี่สาวอ่ะ ตัวเองต้อง
ของเพชรอยู่นี่
เออนั่นแหละ
นี่ของพลอย
อย่าอย่าแกล้งกันเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแค่
หนูต้องดูแลกันเนี่ยอยู่สองคนน่ะ ต้องเป็นเพื่อนกันด้วย
เค
เป็นเพื่อนใครใครเป็นน้อง
เค
ใครเพชรใครเป็นพี่
เคพลอย
เออพลอยเป็นพี่สาว หนูเป็น หนูเป็นน้องสาวใช่ไหม
เป็นน้องสาว
เออเพชรเป็นน้องสาว หนูต้องรักกันเอาจุ๊บกันก่อน จุ๊บกันก่อน
ตู้ตู้ตู้
อืมขอขอโทษกันหรือยัง
ขอโทษ
ขอโทษ พี่พลอยขอโทษน้องยังไง
ขอโทษ
ขอโทษนะ รักกันไหม
อืม
รักกัน โอ้
อื
รักกัน
โอ้ยทำดีๆอืมโอ้ยทำดีๆ
ม
เออกอดดีๆหน่อย
อืมอืม
เอากอดพ่อยังคันนี้ยพ่อจะไปทำงานละ
จูบพ่อเลย
อืม
อืมรักนะ รักนะจ้ะ
เอาไปดูไปถามใหม่สิว่ารูปรูปนั้นน่ะใคร
รูปไข่ไหนไหนไหน
นี่นี่ นั่นน่ะ
ใส่ละไหนรูปไข่
จับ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 
ไหนน้องเพชรรูปเอารูปมาให้พ่อดูสิ
แม่
ไปเอารูปไหมาให้พ่อดูสิลูก
ยายเอามาให้ดูหน่อยยาย
ไหนไหนรูปใครเอามาให้ดูหน่อยสิ
รูปยายแตนเอง
ไหน
ไม่แม่เอง
เหรอแทนแทนแทนน้องเพชรใคร
จริงเหรอ
รูปใครอ่ะ
ฮัลโหล
รูปรูปใคร น้องเพชรรูปใคร
เอ้าลูกไม่ถ่ายเลยพ่อ
ไม่พ่อถามก่อน รูปใครน่ะ
ลูกก่อนลูกแม่
รูปแม่เอาทำไมรู้จักรูปแม่อะจุ๊บจุ๊บโอ้จุ๊บจุ๊บ
เออ เออ รูปแอนอรดีเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้เนี่ยพี่ค่ะ
ไม่ใช่
รูปใคร
พี่
พี่ พี่จังไหนแม่ตัวนั้น
แม่
เออแม่แม่แอน
เหมือนไหมเหมือนไหม
จะชอบดู
ตอนตอนนั้นเข้าอนุบาลสอง
อ่ะจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
โอ้โห
เข้าอนุบาลสอง
รับให้หน่อยหนูอยากกินอาหาร
นับให้
ว้ายรับหน่อยหนูอยากกินอาหาร หนูสั่งอะไรอ่ะลูก
สั่งแก็บกับเด็ก
อาหารพิชาให้แม่
มามานี่เดี๋ยวพ่อจะ พ่อกดเนี่ยเดี๋ยวพ่อบอกวิธีสั่งแก๊ปนะ นี่นะตูต้องกดไปตรงนี้มาดูนี่ เนี่ย ของของแม่มันจ่ายเงินไว้แล้ว
อ้าวอย่าว่าเถอะ
นี่เนี่ยเห็นไหมกดเนี่ยอากด
ก็ผัดกดเป็นแล้วนะคะ
อย่าว่าสอนสั่งเก็บเถอะ
โอเค อ่า
เจ้าน้อยก็ไปกด Shopee เห็นไหม
อาหารอาหารตรงนี้อาหาร
แม่ไปหยุดไม่ได้เป็นอ่ะ
กดอาหารกดลงไปเลย
ชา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 
หาเลื่อนดูคราวนี้ กินอะไรหนูจะกินอะไร กินอะไรแตะเลย <laughs> สั่งเป็นอีหลีเลยนี่อืม
เออไม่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 โดน
ไป
เอ้ย
พ่อไปก่อนนะพ่อไปก่อนนะ
พ่อไม่ได้เป็นอ่ะ
พ่อไปก่อนนะ
โอเค
โอเค เจอกันร้อยเอ็ดพรุ่งนี้จะไปหาพ่อใช่ไหมที่ยโสธรนะ
ไปค่ะ บอกสิ
มานี่มานี่มามามาให้พ่อบอก
ไหนพรุ่งนี้ใครจะไปขึ้นเวที
สัมภาษณ์หน่อยมาเร็ว เดี๋ยวพ่อจะไปแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แม่คะ แม่คะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมานี่
เนี่ย
แม่
สายนะมันติดมาด้วย
ให้หนูหน่อย
เอาบอกบอกคุณย่าคุณยายพรุ่งนี้หนูจะไปรำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้
แม่คะ
เจอน้องเพชรน้องพลอย
รมเพชรพลอย
ที่กุดชุม
ที่กดชม
ยโสธร
และหกหก
นะคะ
นะคะ
คุณย่าคุณยาย
นะคุณยาย
มาเยอะๆ
มาเยอะๆนะคะ
นะคะ โอเค.